สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับร้านมิวกับแม็กทอยครับผมช่างมันนะครับ เป็นเจ้าของร้านมิวกับแม็กทอยเนาะก็ขออนุญาตเสนอหน้าเสนอตาออกมาสักนิดนึง วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว SG908 Pro นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ที่ SG เขาผลิตออกมา เพื่อที่จะทดแทนไอ้เจ้าตัว SG906 นะครับ แล้วก็ ข้อดีของไอ้เจ้าตัว SG908 Pro เนี่ย มันดีตรงที่ว่าที่ผมเห็นนะ เห็นแล้วก็สัมผัสมันดีตรงที่ว่า มันใช้ระบบกล้อง 3 แกนนะครับ ของตัว SG907 Max นะครับ แล้วก็ไอตัว SG906 Pro 2 เวอร์ชัน2 นะครับ แต่คราวนี้ตัวเลนส์ของเขา เขาจะใช้เลนส์ที่มีความละเอียดสูงนะครับ คือภาพความชัดความคมของภาพมันจะคมกว่าไอ้เจ้าตัว SG906 ตัวแรกๆนะครับ อันนี้คือเอามาเล่าให้ฟังเนาะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู โอ้โอ แป๊บนึงนะครับ เด็กๆพี่เข้ามาส่งของลูก โอเค อ่านต่อกัน นี่ แพ็กเกจของเขานะครับ ที่มาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเจ้าตัว SG908 นะครับ 908 Pro นะ วางไว้ข้างหน้าเลยลูก ยังไม่ต้องขนเข้ามา
120
120 บาท เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อีไตนะหมูเนี่ยคิโมจิอ่ะ อ๋อมีสองกล่องก็นึกว่ากล่องเดียว120 บาท
โอเค พอดีเขามาส่งพัสดุนะ อยู่ข้างในกล่องเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลย ก็แกะออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็น กระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าสะพายนะครับ กระเป๋าเป้สะพายนะครับ โอเค เดี๋ยวเขาเขียน ก็จะมีถุงนะ เป็นถุงพลาสติกห่อมาอย่างดีนะครับ ก็มี กระเป๋าสีดำนะครับ ซึ่งเป็นแพ็กเกจคู่ตัวเขาเลย ถ้าเป็นตัวตระกูล SG นะครับ เขาจะใช้กระเป๋าเป้สี ดำแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมองหน้า ไอ้หนูน้อย ใช้ให้รีวิวของตอนนี้ไม่ค่อยอยากรีวิว ฉะนั้นพ่อต้องออกโรงเองอะมันน่าตีอะตอนเนี้ยเด็กๆอะ คือโตแล้วอะเริ่มแบบ นะ โตแล้วเริ่มอายกล้องอะไรประมาณนี้ กลัวเพื่อนล้อ จะข้ามทิ้งโอเคมาต่อกันครับสำหรับไอ้เจ้าตัว SG นะ SG908 นะมันก็จะเป็นอย่างนี้นี่กระเป๋านะครับกระเป๋าก็เป็นแบบนี้เลย ใครเว้ยติ๊ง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 เนี่ยก็เป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับเป็นกระเป๋าสะพายนะครับ อย่างนี้ เนี่ย ก็เป็นกระเป๋าแบบนี้เลยครับเป็นกระเป๋าสะพายนะแบบนี้เลย อันนี้คือกระเป๋าโดรนนะกระเป๋าโดรน เราแกะออกมาปุ๊บ ชึบ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับเห็นนะ ข้างในก็เป็นแบบนี้อุปกรณ์ของเขา เดี๋ยวผมวางกระเป๋าก่อนผมจะได้อธิบายยังไง ปึ๊บผมวางกระเป๋าแป๊บ เดี๋ยวว่างๆเราจะมาไลฟ์สดกันผมขอเวลาจูนตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดแล้วก็มาคุยกันแบบเป็น real time เลยเราจะได้แบบสนิทกันมากขึ้นนะอย่างตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับก็ถ้าสมมุติว่ามีเวลาผมก็จะมาไลฟ์แต่ตอนนี้ขออนุญาตอัดเป็นคลิปเป็นวิดีโอมาให้นะครับท่านไหนที่สงสัยเกี่ยวกับการใช้งานนะครับเกี่ยวกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็น ตัวของเล่นอย่างอื่น โดรน ของเล่นแบบ พวกรถพวกอะไรลองทักทายเข้ามาได้นะครับติดปัญหาตรงไหนลองทักทายหรือคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะครับหรือจะติดต่อทางเบอร์โทรที่ผมแบบ ทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับมีไลน์แอดเบอร์โทร Facebook สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมน้อมรับแล้วก็ ถ้ามีเวลาผมจะได้ตอบให้หมดเลยนะ ก็มีคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่างของ YouTube ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับที่ผมยังไม่ได้ตอบนะก็เดี๋ยวไงผมจะไปไล่ตอบให้นะครับทุกคำถามผมจะได้ตอบให้หมดนะ มาเรามาคุยกันต่อกับไอ้เจ้าตัว SG908 นะครับ ชึบ ชึบ ออกมามันก็เป็นหน้าต่างนี้ รีโมทก็ยังเป็นเวอร์ชันเดิมนะครับรีโมทก็ยังเป็นเวอร์ชันเดิมของเขาก็คือเป็นของตระกูล SG รีโมทนะครับส่วน พวก อุปกรณ์ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ต่างๆที่มันใช้กับไอ้เจ้าตัว SG เนี่ยก็คือ ตัวนี้มันจะใช้เป็น XIL Pro สิ XIL Pro นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ ให้ดูความ มันก็จะมีตัว ฟิล์มกันรอยนะครับ โอเคขออนุญาตแปะไว้ก่อน กันรอย อันนี้คือรูปทรงของ เจ้าตัว SG908 นะแบตเตอรี่มันจะอยู่ข้างหลังนะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ข้างหลัง แบตเตอรี่ของเขาก็มีความจุอยู่ที่ 3,400 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ รูปทรงรูปร่างกล้อง มีหลายๆท่านถามมาว่า ระหว่างไอ้เจ้าตัว 908 Pro กับตัว 8811 Pro นะครับเลือกตัวไหนดี ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผม สองตัวนี้มันแตกต่างกันตรงที่ระบบไฟนะครับถ้าเอาความนิ่ง ความนิ่ม ตัวนี้ได้เปรียบ 908 นะ 908 จะได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าเอาการแบบความเร็วหรือว่าเวลาเจอลมแรงๆเจอ เขาเรียกว่าเหมือนเล่นชายทะเลอ่ะ 90 ตัว 8811 จะได้เปรียบเพราะว่าตัวนั้นอะรอบมอเตอร์มันจะสูงกว่า มันกินเขาเรียกว่ามันกินแรงดันคนละตัวกัน ตัวนั้นมันจะไปเทียบเท่ากับ F11 เลยนะครับไอ้เจ้าตัว 8811 นะเพราะว่าไฟมันกินอยู่ที่3เซลล์เท่ากันก็คือ 11.1 โวลต์เท่ากันส่วนตัวนี้มันกินอยู่ที่2เซลล์ตัวนี้ไป 7.6 ขยับจาก 7.4 ไป 7.6 นะครับตัวนี้ 7.6 โวลต์ก็คือมันจะอัพโวลต์ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ ความจุของเขาก็อยู่ที่ 3,400 มิลลิแอมป์ ตัวนี้ก็บินได้ประมาณ 20 กว่านาทีเหมือนกันนะครับที่บอกว่า 20 กว่านาทีคือโดรนลักษณะการเล่นของเขาทุกคนจะชอบถามนะครับชอบถามนะใช้คำถามว่าเวลาเล่นโดรนเนี่ย ไอ้20 กว่านาทีเนี่ยคือเขาวัดยังไงผมจะบอกว่า เวลาเขาทดสอบโดรนนะครับเขาจะเอาโดรนบินขึ้น ด้วยความสูงที่ไม่ได้สูงมากตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเข้าความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วเขาก็จะปล่อยให้โดรนลอยอยู่กับที่ พอลอยอยู่กับที่ ถ้าไม่มีลมมากระโชก แล้วเขาก็จะมีการ จับเคาน์เตอร์ว่าโดรนมันจะบินอยู่ที่ประมาณกี่นาที ต่อหนึ่ง flight ต่อหนึ่งการชาร์จนะครับแล้วไอ้เจ้าตัวโดรนมันจะค่อยๆลดตัวลงมาหรือถ้าสมมุติว่าอยู่ในโหมด GPS โดรนในกรณีที่แบตจะหมดนะแบตมันจะหมดเนี่ยเขาจะดีดตัวเองขึ้นไป เพื่อที่จะรอสัญญาณ ล็อกตัวเองแล้วพาตัวเองกลับคืนสู่สถานะก็คือเป็นเหมือน back to home นะครับอันนี้คือกรณีที่แบตจะหมดนะครับซอฟต์แวร์พวกนี้มันดีตรงที่ว่า ถ้าแบตจะหมด มันจะกลับบ้านเองนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบตัวนี้ มีหลายๆท่านเวลาเล่นโดรนนะครับ ที่บอกว่า เราบังคับให้เขาอะจะบินไปข้างหน้าทำไมโดรนมันไม่ยอมบินไปข้างหน้า ผมจะบอกว่าที่โดรนมันไม่ยอมบินไปข้างหน้า มันมีอยู่2กรณีหลักๆเลย 1แบตเตอรี่ของเขาอะ มันน้อย มันไม่สามารถดันต่อได้ เนื่องจากว่ามันจะต้องเผื่อที่จะให้มันกลับมาที่เดิม นะครับ มันต้องเผื่อตัวเองให้กลับมาได้ด้วย มันไม่ใช่จะบินไปอย่างเดียว การที่จะชูตแล้วดันออกไปอ่ะ มันไม่ยอม ถ้าเป็น GPS นะ แต่ถ้าเป็นระบบแมนนวลที่เราตัด GPS ออก อันนี้ปัญหาเกิด เพราะบางครั้งอ่ะมันก็จะล็อก บางครั้งมันก็ไม่ล็อก คือคุณมีเท่าไหร่คุณใส่ไปหมดอ่ะ ไอเนี้ยมันมีโอกาสพลาดเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น GPS อ่ะ พวกนี้มันจะล็อกแล้วก็จับ แล้วมันก็จะคำนวณว่า มันบินไปที่ระยะสมมุติ 500 เมตร แบตกำลังจะหมด คุณจะดันมันออกไป มันจะไม่ยอมออกไปละ คือคุณจะดันให้มันไปข้างหน้า มันจะไม่ไปอ่ะ เพราะหน้าที่ของมันคือถ้ามันไปมันก็หมดกลางอากาศ มันจะกลับมาไม่ได้นะครับ ฉะนั้นมันจะต้องเหลือ หรือเผื่อในกรณีที่แบตเตอรี่กำลังจะหมด บางคนเล่นโดรนแล้วมันจะมีอาการเหมือนกับโดรนอ่ะ มัน มันนิ่ง มันไม่ขยับ ตรงนั้นน่ะ คือตัวเขาอ่ะกำลังรอคำสั่งตัวใดตัวหนึ่งของระบบอยู่นะครับ เขากำลังรอคำสั่งตัวใดตัวหนึ่งของระบบอยู่ ก็คือ ถ้าเอาตามความเข้าใจนะ สมมุติว่าแบตเตอรี่เขาจะหมดถูกไหมฮะเราดันออกไป ดันหมายถึงเราดันจอยสติ๊กเพื่อให้เขาบินออกไป หรือเรากำลังจะเบนซ้ายหรือเบนขวา แบตเตอรี่เขาจะหมด เขาจะมีอาการหนึ่งอาการคือ ไฟเริ่มกระพริบถี่ รีโมทจะมีเสียงเตือน แล้วตัวโดรนเริ่มจะนิ่ง นิ่งหมายถึงอยู่กับที่ แล้วก็ยังมีคำสั่ง จาก GPS หรือระบบแอปที่เขาสั่งการอยู่ เพื่อที่จะมาสั่งให้เจ้าตัวโดรนเนี่ย เริ่มหมุน หาทิศทาง แล้วก็ชูตัวเองขึ้น นะครับ ถ้าเป็น back to home นะ มันจะชูตัวเองขึ้นไปประมาณ 20 เมตร คือเราจะงงว่าอยู่ดีๆโดรนมันทำงานเอง ถูกไหมอยู่ดีๆโดรนมันทำงานเอง เนื่องจากว่า แบตเตอรี่มันหมด หรือใกล้หมด หรือมันต้องกลับแล้ว อันนั้นคือมันต้องกลับแล้ว หมายความว่ามันใกล้จะหมดแล้วต้องกลับบ้าน แต่พอมันเจอเคสอย่างนั้น มีหลายๆคนตกใจว่าเราคุมโดรนไม่ได้ อันนี้คือในโหมด GPS นะ ไม่ใช่โหมดปลด GPS นะ ถ้าเป็นโหมดที่เรา off GPS ฟังก์ชันพวกนี้จะใช้งานไม่ได้ จะใช้งานไม่ได้ เพราะว่ามันรับคำสั่งจากรีโมทอย่างเดียว มันจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น คุณมีหน้าที่บินอย่างเดียวเลย บิน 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 แล้วก็บิน แล้วก็พามันกลับมาด้วยสายตาของคุณเอง คุณจะไปกด back to home ตอนนั้นมันจะไม่ยอม เพราะพวกนี้เวลาบินขึ้นไปแล้ว คุณไม่สามารถ switching กลับมาได้ว่า คุณจะมาใช้แบบ จากสมมุติว่าคุณเล่นแบบ manual ไม่ใช้ GPS บินอยู่บนฟ้า แล้วอยู่ดีๆ คุณอยากจะสับไปเป็น GPS มันไม่ยอม เพราะว่ามันจะต้องมีการ calibrate GPS ก่อนบินทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ calibrate GPS ไม่ว่าจะเป็นการ calibrate ดาวเทียมที่เราเห็นกันนะ GPS ก็คือเราจับหนึ่งครั้งปุ๊บ GPS มันจะเริ่มล็อก พอกดดาวเทียม เราจะเริ่มมานั่งหมุน หมุนแกน x แกน y นะครับ แล้วก็หมุนที่หมุนหมุนกันนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะเห็นรูปไอ้เจ้าตัว GPS เริ่มโผล่ขึ้นมา แล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัวรูปดาวที่อยู่หน้าจอเริ่มโผล่ขึ้นมา ก็จะมีตัวเลข 13 15 27 อะไรประมาณนี้ พวกนี้คือเหมือนกับดาวเทียม ดาวเทียมเขาเรียกสนับสนุน เดี๋ยวอยู่ในแอป เดี๋ยวมีเวลาผมจะนั่งเปิดแอป แล้วก็แนะนำว่าหน้าจอมือถือของเราที่อยู่ในแอปอ่ะ ตัวไหนคืออะไร ชิ้นไหนคืออะไรนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะ อันนี้เอาคลิปสั้นๆนะ มีคนถามว่าระหว่าง SG908 Pro นะครับ กับตัว 8811 Pro อันนี้คือถามเยอะ ถามเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในแฟนเพจ ไม่ว่าจะเป็นไลน์ส่วนตัวเข้ามา แล้วก็โทรคุยกันนะครับ แล้วก็ใน Facebook ใน Facebook ใน YouTube ก็มี ผมเท่าตัวผมนะ ผมชอบทั้งสองตัว เพราะว่าสองตัวเนี้ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ 8811 Pro ข้อดีของเขาคือกล้องเขาคมมาก กล้องคม กล้องชัด ความละเอียดอยู่ที่ 6K นะครับ 6K นี่คือภาพนิ่ง 4K คือวิดีโอที่ดึงข้อมูลจาก SD card ออกมาใช้นะครับ ส่วนเจ้าตัว SG908 เขาจะมีความละเอียดอยู่ที่ 4K กับ 2K 4K คือความละเอียดของดึงจาก SD card นะ ความละเอียดของภาพนิ่งอยู่ที่ 4K วิดีโอเขาจะออกมาที่ 2K แต่จุดข้อดีของตรงนี้คือหน้ากล้องหรือหน้าเลนส์ของเขาอ่ะมันจะมี contrast มันจะมีการปรับจูน มันจะมีการเซตค่า ซึ่งความสว่างของภาพมันจะได้เปรียบที่เจ้าตัวนั้นนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเอามวลภาพทั้งหมดแล้วอ่ะผมว่ามันพอๆกัน ไม่ได้ต่างกันมาก แท้แล้วก็รูปทรงของสองตัวเนี้ยตอนนี้คือใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าเอาความไวความไวความแรงอ่ะเจ้าตัว 8811 จะได้เปรียบแน่นอน เพราะว่าด้วยกำลังไฟที่เยอะกว่ารอบมอเตอร์ที่สูงกว่านะครับ ส่วนรัศมีการบิน 2 ตัวนี้ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ อยู่ประมาณกิโลครึ่งถึง 2 กิโลโดยประมาณนะครับ คือถ้าเกินจากนั้นอ่ะตัวเราเองเวลาบินขนาดนั้นนะผมว่าผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ เนื่องจากว่าถ้าบินไปไกลขนาดนั้น เวลาเกิดปัญหาอะไรมาเราตามหาเขาไม่เจอนะครับ ซึ่ง การตามหาโดรนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเล็กๆให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นโดรนที่มันเป็น GPS แล้วคราวนี้เรา มีการต่อแอปผ่านมือถือถ้าในกรณีที่โดรนเราหายไป ในกรณีที่โดรนหายไปนะหรือว่าหลุดสัญญาณปุ๊บเราจะตามหาโดรนเราได้ไหมตรงเนี้ย มันมีสิทธิ์ที่เราจะตามหาเขาได้นะครับเพราะว่าไอ้แอปที่เราโหลดมาเนี่ยมันเป็นระบบ GPS นะครับมันก็คือดาวเทียมหนึ่งตัวตัวนี้มันเหมือนสัญญาณติดตามตัวหนึ่งเครื่อง แล้วพอเราล็อกกับ GPS แล้วเราดูผ่านแอปผมบอกได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเหมือน GPS ทั่วไปอะ แต่คราวนี้มันจะอยู่ที่ว่ามันเสถียรไหมมันไปอยู่ตรงไหน มันก็เหมือนโทรศัพท์มือถือที่เราติดตามกันอะว่าเราเหมือนเช็คอินนะครับเหมือนเช็คอินมันไปตกอยู่ตรงไหนถ้าเรายังไม่ได้ลบแอปออกถ้าเรายังไม่ได้ออกจากแอป นะครับยังไม่ได้ออกจากแอปนะแอปยัง on อยู่เราสามารถไปตามหาเขาได้เลยรัศมีห่างจากที่มันตกอ่ะ ผมว่าไม่เกิน 30 เมตรอ่ะ ตรงที่มันตกกับจุดที่เราเห็นนะอยู่ในโทรศัพท์มือถือเราลองค่อยๆเดินหาเจอแน่นอนนะครับนะ ไปไกล มาพูดถึงไอ้เจ้าตัวนี้ตัวนี้ก็คือ SG908 Pro นะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำนะผมว่า รูปทรงมันสวยนะครับรูปทรงมันสวย แล้วก็เท่าที่จับ คือมันสวยแหละผมว่ามันสวยนะตัวนี้สวย ตัวนี้บินนิ่งบินนิ่งบินนิ่มนะครับบินนิ่งบินนิ่มถือว่าใช้ได้ นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ อย่างที่ร้านนะที่ร้านก็ตั้งอยู่ที่ราคา 4,800 บาทนะครับก็ยังมีค่าจัดส่งบวก50 บาทนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าหลุดช่วงนี้ไปผมก็จะมีราคาเปลี่ยนใหม่นะครับราคาก็จริงๆผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 5,300 บาทนะครับ 5,300 บาท เจ้าตัวนี้นะ ส่วน เวลาพังเวลา service หลังการขายเอาง่าย service หลังการขายนะครับ ตัวนี้ รับทุกอาการนะครับสามารถส่งมาได้อะไหล่อาจจะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไหล่ตัวนี้มันยังไม่ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันนะเราอาจจะรออะไหล่นิดนึงแต่ผมก็ยังรับทุกอาการสำหรับเจ้าตัวโดรนนะครับ SG908 Pro นะครับผมโอเคท่านไหนสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับในคอมเมนต์ในเพจหรือว่าโทรคุยหรือว่า ทักเข้ามาใน ไลน์ก็ได้นะครับไลน์ส่วนตัวก็ได้เนื่องจากว่าตอนนี้ไลน์แอดผมยังเข้าไม่ได้ผมหาวิธีแก้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมแก้ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะ มาบอกเนาะว่า Line แอดใช้ได้แล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วเพราะตอนนี้ Line แอดผมมี2ตัวผมดันไปลงทะลึ่งแบบทับกันพอทับกันมันก็เลย refresh ตัวหนึ่งทิ้งส่วนไอ้ตัวที่โผล่ขึ้นมานะมันคุยกับใครก็ไม่ได้ผมก็เลยงงเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น คือเราไปตั้งแอดอะทับกัน ผมใช้ไลน์2ตัวแล้วคราวนี้ ให้ไลน์2ตัวผมดันไปตั้งชื่อไลน์แอดทับกันพอทับกันมันจะ refresh ของเก่าออก คุณยืนยันไหมผมกดยืนยันปุ๊บเรียบร้อย มองเห็นบ้าง <laughs> ไม่เห็นบ้างนะยังไงก็ลองทักทายเป็นไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะครับก็คือ macmew3 ที่อยู่ตรงหัวมุมของวิดีโอก็ได้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับท่านไหนสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับเจ้าตัว SG908 Pro นะ ก็คอนเซปต์เดิมครับซื้อจากเรา รับซ่อมทุกกรณีไม่ต้องกลัว นะครับเรื่องงานซ่อม ผมเคลียร์ให้ท่านได้ ผมทำให้ท่านได้ ท่านมั่นใจได้เลยว่าสามารถเอากลับไปเล่นได้นะครับคราวนี้ต้องมาอยู่ที่ว่า ลูกค้ารับราคาที่ผมจะซ่อมได้ไหมอุปกรณ์มันมีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนคือผมจะแจ้งก่อนอยู่แล้วว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับคือ งานซ่อมบางครั้งมันก็จะมีทั้งค่าอะไหล่แล้วก็ค่าบริการนะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราซื้อมา300เราก็ใส่ได้เลยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราซื้อมา500แล้วก็ใส่ได้เลยไม่ใช่อยู่ดีๆเราซื้อมา800แล้วใส่ได้เลยเราต้องรู้ก่อนว่า อะไรพัง พังเพราะอะไร ทำไมต้องใส่ แล้วมันเป็น800จริงไหม มันเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะมานั่งมโนว่ามีหลายๆคนถามผม พี่ทำไมอุปกรณ์หรือว่าอะไรที่อยู่ใน Lazada ใน Shopee ราคาเขาเท่านี้ทำไมพี่ คิดราคาเท่านั้นผมก็ยังพูดคำเดิมนะ ผมบอกน้องเขาไปนะ พี่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่ แต่สิ่งที่พี่คิดอ่ะ พี่บวก skill พี่ไปด้วย แล้วสิ่งที่พี่ทำอ่ะ พี่ไม่ได้ทำคนเดียว พี่สอนเทคนิคไปด้วย พี่เล่าให้ฟังด้วยว่ามันเกิดจากอะไร แล้วพี่ต้องบอกด้วยว่าทำยังไงมันถึงจะไม่เกิดเหตุ อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมขาย ผมไม่ได้ขายอุปกรณ์ ผมขายทั้งความรู้ ผมขายทั้งเทคนิค ผมขายทั้งวิธี ที่แถมคืออุปกรณ์ที่ผมซื้อมาใส่ให้ โอเคไหมครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะท่านไหนสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ